อะไรนะครับพี่
ท้องแดงมหากาฬครับ
ท้องแดงมหากาฬ4 เดือนเหมือนกัน
เดือนครับซาวตรวจท้องโดยหมอบอยบาร์มันครับ
ตัวนี้รับประกันท้องนะครับเพิ่นตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ มีตะหนอกครับตัวนี้ ถือว่าเป็น ลูกกระทบได้ไหมพี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ พบพ้อกับ ช่องบ่าวอั๋น Channel นะครับ วันนี้ก็ มาเปิดราคาวัวครับอยู่แถวสี่แยกอำเภอบางคล้าครับ พาพี่พาน้องมาสำรวจราคาวัวหน้าคอกเปิดราคาวัวหน้าคอกครับ ท่ามกลางบรรยากาศ ฝนพรำครับฝนตก มาจากอมตะครับบู น้ำบูฝนมาเปิดผ้ามาเบิงงัวงามครับเป็นงัวสายหูครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวอั๋น Channel หน่อยนะครับที่ บ่ได้พลาด คลิปดีๆจากช่องครับผู้ใดมีงัวงามแถวชลบุรีฉะเชิงเทราระยองก็ แนะนำกันเข้ามาได้ครับสิไปท้ายฮอด คอกฮอดหม่องครับ เพื่อ เป็นการ เปิดแบงค์ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจและงัวงามนะครับ แบ่งกันไปเลี้ยงเนาะครับก็ไปเบิ่งกันเลยครับผม ไปรู้จักกับเจ้าของคอกเพิ่นเลยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายรณรงค์จันเจริญครับ
ครับ
เจ้าของ BK บางค้าแลนด์ครับ
ครับ เบอร์โทรด้วยครับ
091-4647736 ครับ
ครับพิกัดตรงนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตำบลเสม็ดเหนืออำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับผม วันนี้มีเปิดราคากี่ตัวครับ
มีอยู่3-4ตัวครับ
มีอยู่ 3-4 ตัวเริ่มต้นจากตัวแรกแล้วนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ ชื่อแม่อะไรนะครับเนี่ย
แม่มณีนินครับ
ตัวนี้จะเป็นงัวหูนะครับท้ายสูงประมาณ100ติด150ได้ไหมพี่
น่าจะ160กว่าครับ
ประมาณติด150 150ตีไป155บวกครับ
อ่า
ตีไป155บวก มีลูกมาแล้วกี่ตัวครับ
มีลูกตัวที่สองในท้องครับ
อ๋อท้องตัวที่สองในท้องท้องพ่อไหนอยู่นะครับ
ครับ ท้อง มาริโอครับ
ท้องมาริโอนะครับตัวนี้เป็นงัวสายหูครับท้องที่สอง
ถูกต้อง
แม่เพิ่นยังสดอยู่นะครับ หูเพิ่นก็ เกือบ80 เซนได้ครับความยาวหูครับ เขายาวโค้งลำโตดีครับ ยาวเส้นหลังตรงบ่หักบ่แอ่งครับ หางยาวเป็นพัวครับ กีบขอขาดีครับ นมสี่เต้าใช่ไหมพี่
สี่เต้าครับ
นมสี่เต้าเสมอกันไม่มีตำหนินะประกันตำหนินะตัวนี้
ไม่มีครับ
ท้องที่สองท้องกี่เดือนนะครับ
ท้อง4 เดือนกว่าครับซาวแล้วให้หมอบอยมามั่นซาวให้ครับ
อ๋อตัวนี้ให้พี่บอยมาเศร้าให้แล้วครับท้อง4 เดือนท้องมาริโอนะครับ
อยู่ปีมดลูกข้างซ้าย
มีโอกาสเป็นเพศเมียนะครับ ติด ไอ้ไข่ไอ้ยูปีโมลูไซมีโอกาสเป็นลูกเพศเมียนะครับตัวนี้ รวมๆกับสวยครับถือว่าสวยใช้ได้เลยน้ำรางดีนมเสมอกันซีเต้าครับ น้ำไทยเขาครับ ครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นะพี่
150,000ครับ
ตัวนี้เปิดไว้150,000
ใช่ครับ
ต่อรองได้ใช่ไหมครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ สนใจก็มาเบิ่งอยู่คอกอยู่หม่องเพิ่นเลยครับ ตัวแรกผ่านไปตัวที่สองตัวไหนครับ
เบอร์สองตัวนี้ครับ
ตัวนี้
อ่า ยกไปเลยก็ได้ครับ
ตัวที่สองจะเป็น
เป็นลูกมาริโอครับ
ลูกมาริโอเป็นงัวสาวนะครับตัวนี้กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
5 เดือนนิดๆครับ
ตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยนะครับ5 เดือน ค่ายน่าจะสูงอยู่ประมาณ100ติด120บวกได้ครับตัวนี้ ลำโตดีครับ น้ำรางสวย กระดูกคอขาใหญ่กีบดีมัดครับ หน้าสวยครับหูยาว ครับหน้าเขา
แม่เป็นลูกสายฟ้าครับ
นี่นะครับแม่เขาครับแม่เป็นสาย
ลูกสายฟ้ายายเป็นลูกคิงโพดำ
ลูกสายฟ้ายายเป็นคิงโพดำนะครับตัวนี้เป็นลูกเจ้ารัก
ตัวนี้ลูกมาริโอครับ
อ๋อลูกมาริโอตัวนี้เป็นลูกมาริโอแล้วขออภัยครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกมาริโอนะครับ ครับ แนวเส้นหลังสวยครับ ถ่ายตัดครับถ่ายตรงดีครับ ใส่เบิ่งไกลๆแล้วครับพี่น้อง ลูกมาริโอนะครับสี เข้าโบสครับ ติดโบสด้วยครับตัวนี้ ติดหูดำครับหางกระดำครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นะพี่
เปิดไว้100,000 บาทครับ
ตัวนี้เปิดไว้100,000 บาทต่อรองราคาได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกมาริโอนะครับตัวนี้ครับพี่น้อง สวยเลยครับ ตัวที่สองผ่านไปเปิดไว้100,000นะพี่
ครับ
ตัวที่สามนะครับ
ตัวที่สามคือตัวแม่นั้นแม่แดง
ตัวแม่แดงนะครับเชื่องอยู่ใช่ไหมพี่
เชื่องครับ
ตัวนี้ เป็นแม่แดงนะครับ
เป็นลูกไซแดงครับ
เป็นลูกไซแดงลูกสายไซแดงนะครับ
ครับ ท้องแดงมหากาฬ4 เดือน
ตัวนี้ทองแดงมหาการพาย น่าจะสูงแตะติด150ครับ155บวกครับ ตีไป155บวกได้เลยครับตัวนี้ สีแดงดีครับ หางเงี้ยวเป็นพัวครับ นะครับถ่ายเขาครับ ท้องอะไรนะครับพี่
ท้องแดงมหากาฬครับ
ท้องแดงมหากาฬ4 เดือนเหมือนกัน
4 เดือนครับซาวตรวจท้องโดยหมอบอยบาร์มันครับ
ตัวนี้รับประกันท้องนะครับเพิ่นตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ มีตะหนอกครับตัวนี้ ถือว่าเป็น ลูกกระทบได้ไหมพี่
ใช่ครับหูมันน้อยไปหน่อย
ตัวนี้ถือว่าเป็นลูกกระทบนะครับ
แม่เป็นลูกบอยครับ
แม่เป็นลูกบอยอุบลนะครับสายบอยอุบลแม่เพิ่นเป็นลูกบอยอุบล ตะหนอกใหญ่
อยาก
ขาหน้าใหญ่ครับหัวไหล่ใหญ่ครับ แนวเส้นหลังตรงครับบ่หักบ่แอนครับ ถ่ายใหญ่ครับ ถ่ายใหญ่โคตรหางเต็มดีครับ กระดูกคอขา
เหลืออะไรตัวนี้
ดูคอขาเขานะครับ ครับ กระดูกคอขา ตัวนี้ก็รับประกันตำหนิใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตัวนี้เพิ่นก็รับกันตัวนี้นะครับทองแดงมหาการ4 เดือนตรวจทองเรียบร้อยแล้วครับ นะครับหน้าสวยครับ ติดลูกกระทบ ลางดีครับนม
นมสี่เต้า
ลางดีนมสีเต่านะครับ แต่ว่ามีติง น้อยหนึ่ง อันนี้ถือว่าไม่เป็นตำหนินะพี่ รวมๆก็สวยครับตัวนี้สีแดงดีเลยครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
100,000 บาทครับ
ตัวนี้ก็เปิดไว้100,000 บาทนะครับท้
แดงมหากาฬครับ
องที่
ท้องที่สองในท้องครับ
ตัวที่สองในท้องนะครับทองแดงมหาการเปิดไว้100,000 บาทต่อรองราคาได้ครับ พี่น้อง ครับโดยรวมๆครับนี่ก็ บรรยากาศฝนตกครับ พาพี่พาน้องมาเปิดราคางัว ครับ สุดท้ายแล้วฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่
0914647736 ครับ
ครับพีมนะครับชื่อพีมครับ
ทีมครับ
วันนี้ก็ ขอจบการเปิดราคางัวไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวอั๋น Channel นะครับผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งก็ โทรมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับมาเบิ่งหน้าไอ้ละ หาคอกได้มาคุยมาบอกกับเพิ่นได้ ก็สิพ่อเลยลดราคาให้ได้อยู่แล้วครับ ถือใจก็จังว่ากันไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีและขอบคุณครับ